สวัสดีครับ พบกับช่องป๋าดาก Official นะครับ หลังจากที่เราเดินวิ่งออกกำลังกายได้ ประมาณสักสามกิโลกว่าๆนะเดินบ้างวิ่งบ้างนะ ไม่ได้วิ่งอย่างเดียวนะครับ ก็ สุขร่างกายก็คงไม่ไหวในการวิ่งขนาดนั้น นะ ก็ กลับมา นั่งพูดคุย พบปะเพื่อนพ้อง น้องพี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน นะครับ ก็ยัง ไม่สว่าง นะครับ หกโมงสิบห้านาที ก็อาศัย ใบบุญของไฟ ในสวนนี่แหละนะครับพอได้ พูดคุยทักทายกัน นะพอได้พูดคุยทักทายกัน ก็พอสว่างมองเห็นอยู่นะครับ ทองอุไร แปลกนะ ไม้ชนิดนี้มีอยู่ทั่วประเทศจริงๆ ทองอุไร ไปที่ไหนก็มี นะครับ ทำไมคนถึงนิยมปลูก ชื่อเขาเป็นมงคล ฟังเสียงนกเสียงกา ไปด้วยนะครับ นะ ชื่อเขาเป็นมงคล ทองอุไร แล้วก็เขาติดดอกทั้งเกือบทั้งปี นะ เขาติดดอกให้ชมเกือบทั้งปีว้ายยุงกัด <laughs> นึกว่าอะไรที่ดี นะ เขาติดดอกให้ชมทั้งปีเลยทองอุไร ธรรมดา ธรรมดาอยู่บ้านเราก็ไม่ได้ยินเสียงนกเสียงกาขนาดนี้นะ นะ ธรรมดาอยู่บ้านเราก็ไม่ได้ยินเสียงนกเสียงกาขนาดนี้ แต่ว่า ทำไมที่กรุงเทพมันเยอะ เนี่ยบินผ่านไปผ่านมาอยู่เนี่ยนะครับทำไมที่กรุงเทพมันเยอะ กระเหว่าก็เยอะ กาก็เยอะ นะครับนกเยอะนกเขานกเขาชวานก เยอะจริงๆ ก็เป็นที่แปลก เขาก็คงอพยพถิ่นฐานลงมาหากินกรุงเทพเหมือนกันกับคนนี่มั้ง นะครับ เขาคงอพยพถิ่นฐานลงมาหากินเหมือนคนนี่แหละ นะ โอ้ยุงกัด นะครับ นะเพราะว่า แหล่งอาหารมันน่าจะอุดมสมบูรณ์ แถวภาคกลางเนี่ย นะครับแหล่งอาหารน่าจะอุดมสมบูรณ์กว่า ตามต่างจังหวัดบ้านเรา เพราะไปบางที่ <coughs> นะครับก็ เอาว่าง่ายๆแทบจะไม่มีนกบิน ก็แปลกนะ นกนกกระจอกซึ่งเป็นนกประจำถิ่นนกซึ่งเป็นนกที่มันเยอะที่สุดเนี่ยก็แทบจะไม่เห็นบิน ตาม ตามบ้านตามพื้นที่ หลายๆที่ที่ผ่านไปผ่านมาที่ไป ที่ไปเยี่ยมที่ไปชมมานะครับ ก็เป็นที่แปลกใจอยู่ว่าทำไม นกพวกนี้ถึงไม่มีอยู่ใน <coughs> เขตทางภาคอีสานบางพื้นที่ ซึ่ง ธรรมดา มันจะเป็นนกที่เยอะมาก นะครับเป็นจะเป็นนกที่เยอะมาก แล้วก็ สร้างความรำคาญพอสมควร อยู่นะครับสำหรับนก นกกระจอกที่ไม่กระจอก นะครับ สำหรับนกกระจอกที่ไม่กระจอก เขตบริเวณนี้ก็จะเป็นป่าไม่ใช่เป็นป่าเป็นต้นไม้ใหญ่ นะครับเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ขุดล้อม มาปลูก นะครับ ถามว่าใหญ่ไหมก็มันก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าก็ถือว่าเป็นไม้เป็นไม้เป็นไม้ยืนต้น ต้นใหญ่ นะครับที่ขุดล้อมมาปลูกเพื่อที่จะ ให้เป็นสวนป่าขนาดใหญ่ นะครับเพื่อที่จะให้เป็นสวนป่าขนาดใหญ่ นะครับถามว่า มันก็สมบูรณ์มันสมบูรณ์หมดไหม มันก็ไม่สมบูรณ์ทั้งหมดหรอกครับ นะครับเพราะว่าการปลูกการขุดล้อมมาปลูก มันก็ไม่เหมือนที่มันเกิดโดยธรรมชาติ นะครับ มันก็ไม่เหมือนกับที่มันเกิดโดยธรรมชาติมันก็อาจจะ ไม่สมบูรณ์แบบเท่าที่ควร นะ มันก็มีเป็นบางต้นที่อาจจะเป็นต้นไม้เดิมภายในสวน นะครับอาจจะเป็นต้นไม้เดิมภายในสวนที่ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์แบบ นะต้นใหญ่ เริ่มโตเริ่มใหญ่ นะครับก็เป็นไปได้ นะครับก็เป็นไปได้ ถ้า ไม้ต้นเก่าเขาอยู่เขาก็ สามารถที่จะเดินโตได้ดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าการนำเม็ดมาปลูกหรือเอาต้นเล็กมาต้นกล้าพันธุ์มาปลูกมันก็ ช้า นะครับกว่าเขาจะเติบโตขึ้นมาได้ใช้เวลา สามสิบสี่สิบ ปี ยี่สิบสามสิบ ปี ก็ช้าเกินการ นะครับแต่ว่าถ้าล้อมมาปลูก มันก็เสี่ยง ต่อการตาย นะครับอุ๊ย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  มันก็เสี่ยงต่อการที่จะตาย ลงของต้นไม้นะครับ ถามว่าทางสวนเขาดูแลดีไหมเขาก็ดูแลนะครับ เขาก็มีการให้น้ำให้ปุ๋ยตามปกตินั่นแหละครับแต่ว่า มันก็อาจจะไม่เพียงพอ ต่อการดำรงชีพพื้นดินอาจข้างล่างอาจจะแข็งหรือเปล่าเพราะว่าเป็นต้นไม้ หลายต้น รากลอย นะครับ เห็นไม้ต้นไม้หลายต้นรากลอย โดยเฉพาะต้นไทรนี่รากลอยเลย แต่จริงๆแล้วต้นไทรเขารากเขาคงไม่ลงพื้นดินหรอกมั้งนะครับคงไม่ลงพื้นเท่าที่ควรหรอก นะ ไม่เหมือนต้นไม้ชนิดอื่น ไทรเขาก็จะรากก็จะลอยๆไปตามพื้นดิน แต่ว่า รากเขายึดแน่นนะ งาอะไรล่ะ เออ นะครับก็ เยอะ นกเยอะ นะครับนกเยอะ จะพาไปเดินไปดูต้น โพต้นหนึ่งต้นใหญ่มาก นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นต้นไม้ต้นเดิม ที่เกิดภายในสวน นะ ไทรต้นนี้ก็ถือว่าใหญ่นะรากลอยเยอะเลยทีเดียวนี่ไทรต้นนี้ก็ถือว่าใหญ่นะครับ เสียงนกอะไรอ่ะ หืม เสียงนกอะไร แปลกๆ เริ่ม พอสว่างขึ้นมามั่ง นะครับก็เริ่มเริ่มเริ่มพอเห็น หน้าเห็นตากัน นะ นี่ ต้นโพต้นนี้ใหญ่มาก น่าจะเป็นต้นโพเก่า ภายในสวน ตั้งแต่ สมัยที่เป็นโรงงานยาสูบอยู่ นะครับคงไม่ได้ล้อมมาปลูกหรอกดูท่าเพราะว่า ต้นเขาใหญ่เหลือเกิน นะครับตื่นย่นยืนต้นใหญ่เชียวนะครับ กว่าเขาจะยืนต้นใหญ่ได้ขนาดนี้เขาก็ใช้เวลามาสองร้อยสามร้อยปี อาจจะเยอะอาจจะมากกว่านั้นด้วยนะครับกว่าเขาจะยืนต้นใหญ่ได้ขนาดนี้นะครับ ต้นโพใหญ่ นะ แล้วก็ ขอจบคลิปตรงต้นโพใหญ่แห่งนี้นะครับ ต้นโพใหญ่ร่มรื่นปกคลุม คุ้มครอง นะครับถ้าเกิดในวัดเนี่ยคงจะขลังน่าดู ต้นเบ้อเร่อเลยนะที่สามสี่สามสี่คนห้าคนโอบน่าจะได้มั้ง นะครับสี่คนห้าคนโอบคงน่าจะได้มั้ง นะครับพอดูแต่เฉพาะฐานนี่ก็ ถือว่าใหญ่มากแล้ว นะ ขึ้นไป ตียอดขึ้นข้างบนนู่นก็ นะ ก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ